วันนี้มาต้มกะทิผักเหลียงนะคะ ต้มกะทิผักเหลียงกันจ้าทุกคนนี่นะคะ นี่เราใส่กะปิลงไปแล้วค่ะใส่กะปิใส่เกลือลงไปแล้ว เสียดายหัวหอมหมดถ้าใส่หัวหอมด้วยอร่อยค่ะมันจะหอมเนาะ แกงเคยเกลือ นี่เลยค่ะทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนคะ เราก็ ให้เดือดอีกสักแป๊บนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราใส่ผักเหลียงลงไปได้เลยจ้า เราใส่ผักเหลียงไปได้เลยเริ่มแล้วเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคนเราก็ใส่ผักเหลียงไปได้เลยนะคะ ผักเหลียงเมื่อกี้เอ็มแกะบ้างไม่ได้แกะบ้างเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เราใส่เลยอันนี้เราใส่ทั้งก้านแล้วเมื่อกี้แกะไว้ด้วย <laughs> เมื่อกี้แกะไว้ด้วยทุกคนใส่ลงไปให้หมดเลยนี่ ใส่ลงไปเลยนะคะเดี๋ยวก็จะยุบลงไปเอง เดี๋ยวเราใส่ชะอม ใส่ชะอมก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดเราลวกแล้วนะคะทุกคนใบมะกรูด เอาใบอ่อนๆนะทุกคนเนาะเอาใบอ่อนๆ กะทิไม่ต้องให้มันเกินนะคะทุกคนถ้ามันเกินแล้วไม่อร่อย มันจะเบื่อ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวก็ยุบนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ยุบ เดี๋ยวให้ยุบอีกสักแป๊บก็ใส่ชะอมลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่ายอดมะกรูดเราลวกไว้แล้วนะทุกคนเนาะ เริ่มยุบแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนมันเดือดตุ๊บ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 เลยนี่ เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคนเราก็ใส่ชะอมลงไปได้เลยจ้า นี่ใส่ชะอมลงไปเลยเอ้ามีผักเหลียงเหลืออยู่หน่อยใส่ให้หมดนี่ อุ้ยถ้ามีสตอนะหัวปลีนะ ฟินสุดๆเลยค่ะทุกคน ฟินสุดๆไปเลย เราก็กดลงไป จะหอมฉุย บางคนเขาก็ไม่ชอบเนาะว่ากันไป กดลงไปเลยค่ะทุกคนกดเลย เดี๋ยวมันก็จะยุบไปเอง เริ่มแล้วเริ่มยุบแล้วค่ะทุกคนเริ่มยุบตัวแล้ว ชิมหน่อย อืมพอดีอีกแล้ว อุ้ยอะไรจะทำได้เบอร์นี้พอดีเป๊ะ <laughs> โมโมค่ะทุกคนโม โมไปได้เรื่อยใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทอดปลาส้มด้วย ตอบเลยค่ะโอเคกะทิพอดีด้วย เดี๋ยวก็ยุบ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ใส่ทั้งผักเหลียงใส่ยอดชะอมแล้วก็ได้ใส่ใบมะกรูดด้วยค่ะเราพลิกหน่อย โอเค พอดีเลยกะทิ แต่ยอดผักกูดที่เราลวกแล้วนะคะทุกคนลวกผักกูดไว้แล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ลวกอ่ะกลิ่นมันจะฉุน เราลวกดีกว่า แต่ว่าเอ็มไม่ได้ใส่เยอะ ไม่ได้ใส่เยอะนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันแรงเนาะไม่ต้องให้เยอะเอาแบบพอดี กดลงไปค่ะเดี๋ยวมันยุบแล้วก็จะพอดีนะคะทุกคน หอมเลยค่ะทุกคน อืมพอดีอร่อย นี่ให้รู้ว่าใส่ใบมะกรูดอีกเนาะ อืม นี่เลยนะคะทุกคนใส่เพิ่มอีกหน่อย ใส่เพิ่มอีกหน่อย เพิ่มความหอมนะคะทุกคนเพิ่มความหอมจ้ะเดือดตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วค่ะทุกคน <laughs> เดือดตุ๊บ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 แล้ว กะทิเราก็โอเคแล้วไม่ต้องเพิ่มแล้ว อืมรสชาติพอดีเลยค่ะทุกคน โมโม รสชาติก็อยู่ที่เราเนาะเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ใส่ไป ยุบแล้วยุบตัวแล้วจ้าทุกคนนี่นี่นี่ อีกแป๊บนึงก็ได้แล้วจ้า อีกแป๊บนึงก็ได้แล้ว ให้เขายุบอีกสักแป๊บนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ได้แล้ว โอเค ง่ายๆกะทิเคยเกลือ ง่ายๆครับทุกคน ของง่ายๆใครก็ทำเป็นจ้า